สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเก้า ค่ะ มารับมามารับชมบรรยากาศทางภาคเหนือตอนนี้กำลัง มีแม่คะนิ้งยังไม่จบไม่สิ้นนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนมกราแล้วก็ยังมีเมฆคะนิ้งอยู่นะคะ และหลังจากนั้นเราก็พาทุกท่านทุกคนไปชมนะคะ ดอกพญาเสือโคร่งที่บนดอยอินทนนท์ยังมีอีกมากมายนะแหล่งท่องเที่ยวของภาคเหนือนะคะ มารับชมรับ รับความบันเทิงจากนี้ไปนะคะแอร์ก็จะมีวงดนตรีของล้านนาเนาะ เก่าเอ่อกล่อมทุกท่านทุกคนไปตลอดคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยาว สิบเอ็ด นาทีหก หก เออศูนย์หกวินาทีนะคะ เชิญรับชมรับฟังไปด้วยกันค่ะ เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาไปด้วยกันค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ มาเยือนภาคเหนือนะคะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางออกไป ครั้งนี้มาสัมผัสธรรมชาติในให้คุณได้เอนกายพักผ่อนกายากันนะว่าวันชิวๆของคุณของทุกท่านทุกคนนะเหนื่อยมาทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันทั้งปีทั้งเดือนแล้วนะคะ ยินดีค่ะเดินทางเที่ยวภาคเหนือกันนะมีที่พักที่ ที่พักที่สวยหรูไม่ว่าจะบนดอยอ่างขางหรือตรงไหนเยอะแยะค่ะทุกคนค่ะมีเยอะแยะนะคะ แล้วก็ยังมีของของฝากอาหารพื้นบ้านของฝากของฝากของกำนันจากภาคเหนือไป ไปฝากพี่ๆน้องๆนะผู้ใหญ่ที่เคารพรักด้วยนะตอนนี้ก็สวัสดีปีใหม่ก็ยังทันอยู่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมารับชมนะคะขอบพระคุณค่ะอ่ะจากนี้ไปเราก็มารับชมกันนะคะวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆเมฆคะนิ้งสวยๆในยอดหญ้านะคะข้างทางดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็เป็นตำบล ตำบลดงหลวงด้วยนะคะผู้คนค่ะตำบล ดงหลวงนะคะตำบลนี้ก็สวยงามนะคะวิวทิวทัศน์ก็สวยงามไปดูธรรมชาติค่ะที่ท่านเห็นนี่ก็คือพญาเสือโคร่งนะคะทุกคนค่ะอ่ะมาเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนค่ะเชิญรับชมรับฟังไปด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะหลังจากนี้แอดก็จะปิดวาจานะคะเอาภาพบรรยายไปนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีเจ้าเจอกันใหม่นะเจ้าขอบคุณจัดหนักเนอะเจ้า ทีนี้เราก็เอาดอกพญาเสือโคร่งมาฝากทุกท่านทุกคนนะสวยงามสวยๆนะคะทุกคนซากุระเมืองไทยค่ะที่เขาเรียกกันเนาะอยู่ที่เมืองเหนือค่ะภาคเหนือตอนบนนะคะที่ ดอยอินทนนท์นะคะสวยงามนะเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะสวยงามมากค่ะทุกคนมาเยี่ยมชมกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไปกันค่ะยาวๆไปค่ะวัดสวยๆงามๆเนาะมาแวะขอพรได้นะคะผ่านจังหวัด อ่าลำปางลำพูนนะคะแวะมากราบสักการะบูชาวัดเอ่อครูบาศรีวิชัยก็ได้นะคะทุกคนค่ะปากทางเข้าจังหวัดลำพูนนะคะ ก็ครูบาศรีวิชัยก็อยู่ล้านนา อยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะเยี่ยมชมกันได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ไปกันยาวๆนะคะมาพักผ่อนกันแบบชิลๆนะพักกายพักใจและพักสายตาไปกับธรรมชาติที่คุณอาจจะไม่ลืมและมาพักผ่อนกันได้ที่จังหวัดลำพูนภาคเหนือ เชียงใหม่ลำพูนเชียงรายแม่ฮ่องสอนได้หมดค่ะแล้วแต่ท่านเลือกเอาค่ะตรงไหนก็ได้ที่ชิลๆไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณค่ะไปรับชมรับ ฟังกันนะคะขอบพระคุณค่ะฟังเพลงเพราะๆดนตรีเพราะๆจากภาคเหนือนะคะขอบพระคุณมากค่ะ นะเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะ อัปเดตค่ะล่าสุดค่ะแม่คะนิ้งยังมีอยู่นะคะยอดหญ้าแม่คะนิ้งบนยอดดอยอินทนนท์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะสวยๆค่ะ ดูให้จบนะคะคลิปนี้ อี พี นี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะที่มารับชมค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะมีโชคมีลาภค่ะสุขสวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่แวะมารับชมและลงมาทักทายนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ทุกท่านค่ะ สุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ